สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับและเพื่อนๆทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมา รับชมนะครับว่าด่างน้ำนะครับที่เกิดจากตัวรถนะฮะมันเกิดจากอะไรและวิธีแก้ไขแก้ไขอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคราบน้ำที่เราเห็นเนี่ย หนึ่งสาเหตุหลักเลยนะฮะก็คือเกิดจากการล้างรถแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดและเช็ดน้ำให้แห้งทันทีโดยปล่อยให้แห้งไปเอง มันเลยทำให้คราบน้ำบริเวณนั้นนะครับ เกาะติดอยู่ที่ตัวรถนะครับ จึงเป็นสาเหตุทำให้ตัวรถเนี่ยมันจะเป็นด่าง และที่สำคัญนะครับ ด่างพวกนี้ฮะมันจะเกิดกับตัวรถสีขาวเนี่ยได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเป็นคราบสีเหลืองนะครับคราบสิ่งสกปรกนะครับ หรือแม้กระทั่งการจอดรถตากแดดเป็นเวลานานๆนะครับ พวกนี้นะครับเป็นสาเหตุที่จะทำให้สีของลูกค้านะครับ เกิดด่างน้ำและด่าง คราบเหลืองๆของตัวรถได้นะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวมารับชมได้เลยนะครับ สิ่งที่เห็นอยู่นะครับก็คือวิธีการแก้ไขนะครับ สิ่งที่ทางช่างนะครับ ได้มีการติดกระดาษกาวไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ทางลูกค้าได้เห็นได้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราได้แก้ไขเนี่ย จะมีการเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนี่ครับนี่คือการแก้ไขโดยการลงน้ำยาเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการขัดสีบริเวณที่มีคราบนะครับ จะเห็นได้ชัดในในรถคันสีขาวนี่ฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ลงเบอร์สองและเบอร์สามนะครับ จะเห็นว่าคราบทั้งหมดเนี่ยได้ออกไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะเห็นได้ชัดก็คือ เดี๋ยวผมจะดึงกระดาษกาวนะครับ ออกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูนะครับ นี่ฮะ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขในเรื่องของด่าง น้ำนะครับ แล้วก็ด่างคราบต่างๆ ที่ติดอยู่บนตัวรถ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ